สวัสดีครับภูมินะครับผมต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์นี้ห่างหายไปนานแล้วนะครับเคยทำครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับลูกค้าสามารถติดตามได้นะครับคือจะสอนรื้อรถแบบฉบับละเอียดเลยนะครับคือใครทำตามผมเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับรวมถึงประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงด้วยนะครับผมเดี๋ยวบอกเรื่องของอุปกรณ์ก่อนหลักๆเลยที่อยากให้มีนะครับคือบล็อกไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีไขควงปกติก็ใช้ได้นะครับผมอันนี้สำคัญนะครับไขควงหัวใหญ่นะครับผมจะต่างกันนะครับมันจะมีหัวเล็กกับหัวใหญ่ให้หาหัวใหญ่มาเผื่อหัวหนึ่งนะครับผมในส่วนของอุปกรณ์งัดกิ๊บนะครับควรจะมีเลยนะครับเพราะว่าการรื้อรถอ่ะเป็นสิ่งที่ที่สำคัญมากนะครับมีหาได้ตาม Shopee Lazada เลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ผ่านศึกสงครามมาเยอะนะครับโอเค อีกอีกจุดหนึ่งนะครับใครมีไขควงวัดไฟเก่าๆนะครับผมนี่ไขควงวัดไฟเก่าๆนะครับให้ติดมาด้วยนะครับเพราะว่าใช้งัดตามจุดที่เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็รวมถึงบล็อกไฟฟ้านะครับอ่าตัวใหญ่อันนี้ใครไม่มีใช้กอกแกกก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะเปลืองแรงนิดนึงนะครับผมเบอร์สิบสี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าการรื้อ mu เซเว่นแบบละเอียดเนี่ยเอาตามผมเป๊ะๆเลยนะรับประกันว่าคุณจะไม่เหนื่อยนะครับแล้วคุณจะตกใจว่าทำไมผมถึงทำได้คนเดียวนะครับผมโอเคครับจุดแรกนะครับที่อยากให้รื้อคือในส่วนของจอกลางก่อนนะครับอ่าซึ่งจะเป็นน็อตสี่ตัวนะครับผมอันนี้ใช้ไขควงธรรมดาก็ได้นะครับที่ให้รื้อจอกลางก่อนเพราะว่าอ่าตอนที่ยังมีเบาะนั่งอยู่อ่ะเราจะไม่เมื่อยมากเพราะว่าถ้าเราเอาเบาะออกไปแล้วแล้วมารื้อจอกลางที่หลังเนี่ยมันจะทำให้ค่อนข้างเมื่อยนะครับเวลาเราแหงนคอนะครับรวมถึงเวลาเราปลดสายไฟนะครับพอเรารื้อจอกลางออกมาแล้วปุ๊บอย่าเพิ่งง้างแรงนะครับอาจจะมีสายไฟอยู่หลักๆเลยสามจุดนะครับจะเป็นตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวหลังตัวหนึ่งนะครับให้เราใช้ไขควงวัดไฟนะครับอันเก่าๆเล็กๆเนี่ยของผมเนี่ยจะงอปลายไว้นิดนึงนะครับถ้าสังเกตดูจากกล้องนะครับจะสามารถงัดได้ง่ายนะครับนี่นะครับรวมถึงสายไฟตัวหลังนะครับเราสามารถล้วงเข้าไปงัดด้านหลังออกมาได้เลยนะครับผมเหมือนกันนะครับต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะรื้อเบาะนะครับให้ปลดในส่วนของตัวปรับแอร์มาก่อนนะครับอันนี้อาจต้องพึ่งกิ๊บนิดนึงนะครับอ่าให้ระวังหักนะครับเวลางัดเข้าไปนะครับเทคนิคคืออ่าผมจะงัดเข้าไปที่ตำแหน่งแอร์เบอร์ศูนย์นะครับอ่ามันจะค่อมแบบนี้พอดีนะครับค่อมไปตรงกลางพอดีจะทำให้ขาไม่หักนะครับผมต่อมานะครับตัวที่มีคนถามผมมากที่สุดนะครับคือตัวนี้นะครับอ่าตัวฐานปรับแอร์เอาออกไงนะครับอ่าเขาจะมีกิ๊บเหล็กอยู่สองตัวครับกิ๊บเหล็กอยู่สองตัวบริเวณด้านหน้านี้ตัวหนึ่งนะครับบริเวณด้านหลังนี้ตัวหนึ่งนะครับทีนี้อุปกรณ์ที่ต้องใช้เนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวงัดกิ๊บตัวใหญ่นะครับที่เป็นด้ามงอสี่สิบห้าองศาแหย่เข้าไปด้านหลังก่อนนะครับแหย่เข้าไปลึกๆเลยนะครับเราจะสัมผัสได้ถึงว่ามันชนเหล็กนะครับจากนั้นเรางัดออกมาตรงๆเลยนะครับผมนี่ปึ๊บเบาๆนะครับอ่าพอเรางัดด้านหลังออกปุ๊บนะครับให้เราย้ายมางัดด้านหน้านะครับ นี่ ปึ๊บอ่านะครับนะสังเกตดูเขาจะเป็นเหล็กแบบนี้นะครับกิ๊บเหล็กอ่ากิ๊บเหล็กนะครับสองจุดนี่นะครับมาไม่ยากนะครับไม่ยากถ้าเครื่องมือพร้อมนะครับผมพอเราต้องการปลดปลั๊กเหมือนเดิมนะครับผมก็ใช้ไขควงไฟตัวเก่านะครับทำการปลดปลั๊กนะครับอ่าจุดต่อมานะครับให้รื้อบริเวณตัวโหนประตูก่อนนะครับอันนี้ใช้ ตัวงัดกิ๊บแก๊สเบาๆนะครับจะมีน็อตทั้งหมดสามตัวแต่ว่าข้อควรระวังคือน็อตตัวนี้จะต้องใช้ไขควงหัวใหญ่นะครับใช้ไขควงหัวเล็กไม่ได้สังเกตดูเนี่ยมันจะไม่เต็มนะครับพอมันไม่เต็มเนี่ยมันจะทำให้ในส่วนของเวลาเราขันออกมาเนี่ยหัวน็อตเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่อ่านี่ปุ๊บถ้าเรามีหัวใหญ่อุปกรณ์ครบนะครับการที่เราจะเอาออกมาเนี่ยไม่ยากเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่ามีสว่านไฟฟ้าด้วยนะครับผมเนี่ยออกมาง่ายๆเลยนะครับผมตรงนี้จะมีทั้งหมดสามจุดนะครับก็ให้เราค่อยๆรื้อทีละจุดก่อนนะครับคือที่ที่ให้รื้อข้างบนก่อนเนี่ยเพราะว่าพอมันมีเบาะอยู่ครับเราจะไม่เมื่อยเวลาเราแหงนนะครับเว้นแต่ว่าบางทีลูกค้าเห็นผมในคลิปเนี่ยที่รื้อข้างล่างก่อนเนี่ยเพราะว่าเรารีบเอาเบาะไปทำนะครับผม เสร็จจาก process บนหลังคานะครับอันดับต่อไปไม่ยากแล้วนะครับให้เอาเบาะคู่หน้าก่อนนะครับยิงน็อตสี่ตัวถ้ามีบล็อกไฟฟ้าก็เบาแรงหน่อยนะครับเบอร์สิบสี่นะครับอันนี้คงไม่ต้องถ่าย detail อะไรเยอะแต่แค่อยากจะแนะนำว่าเวลาเอาเบาะออกครับให้ปิดประตูหลังนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยขาเบาะเนี่ยเขาจะไปเกี่ยวโดนสีรถได้นะครับผมรวมถึงถ้าถ้าขยันนะครับอ่ะ ให้เอาหัวหมอนออกก่อนนะครับเอาหัวหมอนออกแบบนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ย ถึงค่อยยกเบาะออกมานะครับก่อนยกเบาะออกมาปรับเบาะถอยหลังให้สุดนะครับผมอ่าแล้วทำการยกมาตรงๆได้เลยนะครับเนี่ยสรีระการออกของเขาเนี่ยจะมาท่านี้เลย จะมาท่านี้เลยนะครับยกออกง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ขาเนี่ย จะไม่ไปบาดสีรถแน่นอนแต่ระมัดระวังว่าตอนที่จะยกเบาะออกจำไว้เสมอนะครับให้ปรับเบาะ อยู่หลังสุด ต่อมานะครับอันนี้จริงๆก็เอ่อรื้อก่อนหรือรื้อหลังก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่รื้อเองผมแนะนำให้รื้อก่อนเลยนะครับผมเอ่อน็อตไม่มีอะไรมากก็ใช้ไขควงแฉกปกตินะครับบริเวณด้านในก็จะมีน็อตสองตัวนะครับผมสามารถขันได้ตามปกติเลยนะครับสำหรับแบ็คไลท์ชิ้นนี้ โอเคเวลาเรายกขึ้นนะครับ ชิ้นนี้ ให้ยกขึ้นตรงๆนะครับกิ๊บของเขาจะเป็นกิ๊บที่ออกแบบมาเพื่อให้หัก ทีนี้ชิ้นบริเวณเกียร์นะครับจะมีน็อตสองจุดนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับเราก็ใช้ไขควงปกติในการขันออกได้เลยนะครับผมอันนี้ไม่ยากนะครับแต่จุดที่ยากแล้วต้องระมัดระวังนะครับคือตอนที่เราดึงออกมาเนี่ยโอเคเราดึงตรงๆได้เลยนะครับแต่ให้เราล้วงมือไปปลดสายไฟสวิตช์ก่อนนะครับเฉพาะตัวเกียร์ออโต้ วี จี เอส นะครับผมอ่าให้เราทำการปลดสายไฟนะครับสายไฟจะต่อสวิตช์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะยกขึ้นนะครับให้กด shift lock เพื่อเลื่อนเกียร์ลงมาและยกชิ้นงานมาตรงๆได้เลยนะครับนี่ จุดต่อมานะครับอ่ะดึงแบ็คไลท์ด้านข้างขึ้นมาตรงๆเลยนะครับเป็นกิ๊บธรรมดาสี่ตัวนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะหักนะครับกิ๊บนี้ก็ชิ้นนี้ดึงมาตรงอย่างนี้เหมือนกันนะครับดึงเข้ามาหาตัวนะครับผมโอเคจากนั้นผมแนะนำให้ปลดในส่วนของยางลดเสียงก่อนนะครับยางยางขอบประตูแล้วกันไปบอกยางลดเสียงไม่ได้นะฮะโอเคม้วนเก็บไว้นะครับแนะนำว่าให้แยกไว้นะครับข้างใครข้างมันเวลาล้างก็ล้างล้างฝั่งใครฝั่งมันนะครับผมทีนี้ในส่วนของเก๊ะเนี่ยใช้ไขควงขนาดปกติถอดออกได้เลยนะครับอ่า จะมีน็อตอยู่แค่สองตัวนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากสำหรับในส่วนของตัวเก๊ะตัวนี้นะครับผมน็อตอยู่บริเวณด้านล่าง อ๋อใส่ผิดหัวนะฮะขออภัยนะฮะเล่นมุกเล่นมุกนะครับเล่นมุก นี่นะฮะโอเค น็อตสองตัวนะครับ เทคนิคของผมแชร์อย่างหนึ่งนะครับจำไว้ว่าถ้าเป็นจุดที่ยึดกับเหล็กน็อตจะเป็นหัวทู่แบบนี้นะครับในส่วนของคอนโซลหน้านะครับเผื่อใครหลงลืมนะครับแต่ถ้าในส่วนของจุดอื่นก็เดี๋ยวแนะนำเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับผม ทีนี้ ดึงตรงๆนะครับพอดีผมผมรื้อออกมาแล้วนะครับเป็นลักษณะกิ๊บแบบนี้เองนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะหักนะครับเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ดึงมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้ดึงเข้าหาตัวนะครับผมอ่าปลดยางขอบประตูออกนะครับผมอันนี้ไม่ยากนะครับถ้าถ้าใครดึงฝั่งนู้นออกมาแล้วฝั่งเนี้ยคล่องๆเลยนะครับโอเคในส่วนของชิ้นใต้คอนโซลนะครับจะแบ่งเป็นน็อตหลักๆเลยแค่สามตัวนะครับคือบริเวณตัวมือเปิดฝากระโปรงมีสองตัวแล้วก็บริเวณนี้หนึ่งตัวนะครับใช้ไขควงขนาดปกติขันออกได้เลยนะครับผมอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับอ่านี่ปึ๊บ อ่าน็อตนะครับถ้าใครไม่แม่นเรื่องน็อตก็เอากระบะมาแยกกันแยกเองนะครับแต่พอดีผมอ่ะรื้อค่อนข้างบ่อยก็เลยก็เลยชินเรื่องน็อตนะครับผมนี่ทีนี้พอเราถอดน็อตสามตัวแล้วเนี่ยเทคนิคการดึงของตรงนี้นะครับ แนะนำให้จับแบบนี้จับแบบนี้นะจับตามผมนะจับตามผมนะครับแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวตรงๆนะครับเพราะว่ากิ๊บเขาอยู่ในลักษณะตรงๆนะครับปึ๊บนี่นะฮะให้ดูนะครับจุดจุดตำแหน่งของกิ๊บเนี่ยเขาเป็นตรงๆนะครับถ้าคุณดึงเอียงหรืออะไรเนี่ยกิ๊บตรงเนี้ยจะหักนะครับผมโอเคครับต่อมานะครับจะเริ่มรื้อด้านหลังแล้วนะครับเริ่มต้นจากอ่าปลดในส่วนของ ไฟไฟแผนที่ไฟอ่านแผนที่แล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้มีน็อตตัวเดียวนะครับน็อตตัวเนี้ยจะถือว่าค่อนข้างเล็กกว่ากว่าน็อตตัวอื่นนะครับผมทีนี้เทคนิคของผมก็ถ้าอันนี้เอาออกแล้วนะครับแนะนำให้คาน็อตไว้นะครับเพราะว่าน็อตตัวเนี้ยชอบหายนะครับผมก็จะคาไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมใช้ไขควงวัดไฟนะครับช่วยในการปลดกิ๊บนี่นะครับเรียบร้อย อ่าอันนี้เริ่มยากแล้วนะครับผมบอกก่อนว่าในส่วนของการถอดเบาะหลังเนี่ยจริงๆอ่ะน็อตอ่ะเขามีแค่สองตัวนะครับมีแค่สอง อ่าแต่ว่าตอนยิงอ่ะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตำแหน่งของน็อตน็อตตัวนี้มันจะค่อนข้างยาวนะครับระวังเอ่อเกลียวรูดนะครับระวังเกลียวรูดเทคนิคของผมก็คือง้างเบาะขืนๆไปข้างหน้าหน่อยนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องมือของเราเนี่ยมันตั้งตรงนะครับพอเครื่องมือตั้งตรงเนี่ยเวลาเรายิงน็อตออกมาครับมันจะไม่ไม่กินเกลียวนะครับนี่นะครับไม่ต้องกังวลว่าเขาจะพังนะครับผมง้างง้างไปได้เลยนะครับโอเคแล้วเราก็เอาเบาะอันนี้ออกก่อนนะครับผม อ่าจุดนี้นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งรื้อเบาะแถวกลางออกนะครับ เพราะว่าเบาะแถวกลางเนี่ยปรับเปลี่ยนนะครับ ทีนี้เนี่ยเทคนิคผมก็จะให้เลื่อนเบาะไปข้างหน้าก่อนนะครับ ให้เรามีสเปซในการทำงานนะครับอ่ะเราเริ่มต้นจากเหมือนเดิมนะครับ ไขควงวัดไฟ แงะ ปึ๊บนะครับโอเคอ่าตรงนี้นะครับยากหน่อยนะครับ ใช้มือดัน ใช้มือดันไปตรงๆ ปึ๊บนะครับอ่าโอเค อย่างคันนี้ไม่เคยถูกถอดเลย อาจจะแข็งนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ไขควงช่วยนิดนึง อืม อ่า นี่นะครับผม อ่า ลักษณะกิฟจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็ถ้าถ้าไม่รู้มุมต้องเบากว่านี้นะครับ พอดีผมอ่ะรู้มุมแล้วก็เลยค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึงนะครับเหมือนกันนะครับนี่นะฮะโอเค อ่ะ อันนี้ไม่เคยถอดนะครับ ต้องใช้อันนี้ช่วยงัดนิดนึงนะครับ งัดแล้วแบบดันมาด้านหน้าหน่อยนะครับเขาจะออกมาปุ๊บ ทีนี้เขาจะมีน็อตสามตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะครับผม ต้องใช้ไขควงที่หัวใหญ่นะครับ อ่า ไขควงที่หัวใหญ่เป็นคนขัน เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหัวน็อตจะรูดนะครับ อ่าเราก็ขันได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้ผมจะไม่ใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเอ่อ หัวของเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ บางทีบล็อกไฟฟ้าเนี่ยเรากะไม่ถูก แล้วก็น็อตเขาเนี่ยจะไม่เหมือนน็อตที่เรารื้อตามคอนโซลหน้าปกตินะครับ โอเค อันนี้ดึงตรงๆนะครับ ดึงตรงๆ เปิดไม่ต้องกลัวหักนะครับ อ่า ไม่ต้องกลัวหักโอ้โอ้อ่านะครับ เป็นกิ๊บแบบนี้นะครับ ดึงได้เลยนะครับ ดึงได้เลย โอเค อ่ะ ต่อจากนั้น จุดที่ยากที่สุดนะครับ แล้วบอกก่อนเลยว่า หักกันมาแล้วหลายคนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็คือชิ้นใหญ่นี้นะครับ ถ้าเราถ้าเราดึงผิดจุดเนี่ย มันจะชอบหักตรงบริเวณนี้นะครับ เทคนิคของผมนะครับ ให้ดึงด้านหน้าก่อน โดยที่ล้วงมือเข้าไปตรงนี้ ตรงเข้าไปบริเวณเข็มขัดนิรภัยนะครับ อ่า แล้วก็เราใช้มือช่วยอีกมือหนึ่งตรงตรงที่พักแขนนะครับ ดึงมาทางนี้ก่อนปึ๊บ อ่าปึ๊บ จากนั้นถึงค่อยมาดึงบริเวณด้านหลังนะครับ ดึงตรงๆนะครับ ดึงมาหาตัว ปึ๊บนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีปลั๊กไฟนะครับ ให้ปลดปลั๊กไฟสองตัว อ่า ปลั๊กปึ๊บ เนี่ย แค่นี้เองนะครับชิ้นใหญ่ออกมาแล้วเห็นไหมฮะไม่ยากไม่ยากนะครับอ่าแต่ให้จำไว้ว่า ดึงหน้า ดึงหลังแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะครับผมอ่าโอเคทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับล้วงมือเข้าไปบริเวณเข็มขัดนิรภัยนะครับเอามือจับไว้นะครับ ดึงข้างหน้าก่อนดึงมาหาตัว อ่าอันนี้หลุดมาเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับโอเค นี่นะครับชิ้นใหญ่หลุดมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นพวก blower air ต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาค่อยมาอีกคลิปหนึ่งแยกทำความสะอาดกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารื้อชิ้นบนต่อเลยนะครับชิ้นบนก็ถอดเข็มขัดก่อนนะครับ โอเคอ่ะถ้าใครมีบล็อกไฟฟ้าก็ได้เปรียบนะครับผมอ่าจุดที่อันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับสำหรับผมอ่ะมองว่าอาจจะเป็นรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเราต้องแหย่เพื่อเปิดฝา ตัวช่วยพยุงออกนะครับผมอ่ะตัวตัวโหนแล้วกันตัวโหนนะครับจากนั้นเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ต้องใช้น็อตหัวใหญ่นะครับสำหรับตัวโหนตัวนี้เพราะว่าหัวน็อตเขาจะค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครรื้อจะรู้เองโดยปริยายว่าควรจะใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับผมแต่อย่าใช้ไขควงตัวเดียวนะครับให้ใช้หัวเล็กกับหัวใหญ่เป็นหลักนะครับผม พอเราถอดนี้ออกมาแล้วถ้ากลัวลืมเราคาน็อตไม่ได้แล้วเราปิดฝาไปนะครับน็อตไม่หายนะครับน็อตก็อยู่ในนี้แหละนะครับเผื่อใครบางคนกลัวลืมเทคนิคต่อมานะครับจุดนี้อาจจะค่อนข้างยากหน่อยเหมือนกันนะครับคือชิ้นเนี้ยถ้าดึงผิดจุดเขาจะชอบร้าวตรงนี้ชอบร้าวตรงนี้นะครับเทคนิคผม ล้วงมือเข้าไปตรงนี้เลย เนี่ยสองจุดนะครับสองจุดปุ๊บ แล้วก็งัดเข้าหาตัวตรงๆเลย นะฮะงัดเข้าหาตัวตรงๆเลย นี่นะครับแป๊บเดียวหลุดเลยนะครับง่ายๆไม่หักด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยกิ๊บลักษณะกิ๊บเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกิ๊บทั่วๆไปนะครับผมอ่า ต่อมานะครับ จุดนี้บอกก่อนเลยว่า หลังเสียกันมาหลายคนแล้วนะครับก็เลยให้เอาไว้ช่วงเกือบจะท้ายๆนะครับเราดึงแบ็คไลท์ออกก่อนนะครับผมโอเคแบ็คไลท์ชิ้นนี้ก็ดึงมาตรงๆเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะหักนะครับ อ่าเพราะว่าแบ็คไลท์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของกิ๊บแบบนี้นะครับอ่าดึงมาตรงๆได้เลยนะครับ ทีนี้พอแบ็คไลท์ออกปุ๊บ ถอด จากยางขอบประตูออกนะครับยางขอบประตูแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งใครฝั่งมันนะครับอย่ามั่วฝั่งนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยใส่กลับเข้าไปเนี่ยจะไม่เข้ารูปเลยนะครับผมโอเค จากนั้นให้เราถอดเบาะเอ่อให้เราถอดน็อตฝั่งเบาะตัวเล็กก่อนนะครับอ่ะ น็อตฝั่งตัวเล็กก็สี่ตัวปกติอันนี้ไม่มีอะไรนะครับทั่วๆไปเลย อ่ะเทคนิคต่อมานะครับเอาหัวหมอนออกก่อนนะครับผมจำไว้ว่าเอาเบาะออกถ้าเอาปลอดภัยต้องเอาหัวหมอนออกทุกครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดโปรแล้วไม่เป็นไรนะครับจากนั้นเอ็นเบาะลงไปแบบนี้นะครับมาตรงๆเลยนะจากนั้น เอียงเข้ามาหาตัวนะครับเอียงเข้ามาหาตัวนะครับอ่ะให้ให้ขาเบาะครับมันค้ำไว้อยู่ก่อนนะครับเพราะว่าน้ำหนักเขาจะเยอะให้เราเอื้อมมือเหมือนอุ้มนะครับจับบริเวณ ขาเบาะไว้นะครับแล้วอุ้มมาตรงๆเลยเนี่ยจับเหมือนเหมือนจับขาเบาะนะครับ เอียงออกแบบนี้เลยนะครับเอียงออกเอียงออกท่านี้เลยนะนี่ เอียงออกท่านี้เลยนะ โอเคครับอันเนี้ยบอกเลยว่าปราบเซียนนะครับอ่ะ อันนี้บอกก่อนว่าใครมีเพื่อนช่วยให้เรียกเพื่อนมาช่วยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยู่คนเดียวนะครับให้เอาตามเทคนิคผมนะครับจะได้ไม่ปวดหลังเพราะว่าเบาะตัวเนี้ย ถือว่าหนักที่สุดของของ mu เซเว่นเลยนะครับอ่ะ ไม่มีอะไรมากเรายกมาตรงๆก่อนนะครับอ่ะยกมาตรงๆนะครับค่อยๆกระดึ๊บกระดึ๊บมาตรงกลางให้ได้นะครับจากนั้น เราเอนเบาะไปท่านี้นะครับให้ขาเนี่ยลอยนะครับให้ขาเบาะลอยจากนั้นนะครับ เทคนิคผมเนี่ยจะไม่เอาออกประตูข้างนะครับผมอ่ะจะสไลด์ออกไปประตูท้ายเลยนะครับเพราะว่าจะใช้กำลังให้น้อยที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่าเราต้องระวังขาตรงนี้ระวังขาตรงนี้นะครับแล้วก็ยกปุ๊บแล้วก็สไลด์ไปเลยนะครับแบบนี้โอเค นะครับจากนั้นอุ้มตรงๆอย่างนี้เลยนะครับอุ้มตรงๆ อ่ะ เวลาเราวางนะครับก็วางตรงๆนะครับอ่าอาจจะต้องก้มนิดนึงนะครับ นี่นะครับอ่า ก็แชร์ไว้นะครับที่ให้เอาออกหลังสุดเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยใครยกผิดท่าผิดเวลาผิดที่นะครับรับประกันเจ็บหลังแน่นอน นะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับชิ้นนี้ไม่ยากนะครับอ่ะ ทีนี้เราก็ดึงออกตรงๆดึงดึงฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับอ่ะหรือใครจะดึงดึงตามถนัดได้เลยนะครับกิ๊บเขาเป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบสามกิ๊บตัวกลางนะครับไม่ต้องกลัวหักนะครับถ้าจะหักอ่ะ เขาจะชอบหักตรงนี้นะครับให้ระวังตรงนี้แล้วกันนะครับให้ระวังตรงนี้เพราะว่าเราต้องง้างฝั่งนี้ โอเคสองฝั่ง นี่นะครับ อ่ะ แล้วก็ จุดที่หลายๆคน อาจจะไม่รู้ว่าเอาออกยังไงนะครับก็คือตัวปรับเข็มขัดนิรภัย นะ ไขควงวัดไฟผมใช้ได้เสมอนะครับแหย่เข้าไปบริเวณตัวปรับได้เลยนะครับอ่าบริเวณตัวปรับก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้ อ่า ดึงกันมาตรงๆได้เลยนี่ อันนี้อันนี้อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับดึงอ่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเขี้ยวเขาเนี่ยจะเป็นเขี้ยวพลาสติกแบบนี้ต้องระวังหักเลยนะครับผมดึงจากล่างก่อนก็ได้แล้วค่อยอ่าไปงัดข้างบนนะครับ แล้วก็ ใช้เบอร์สิบสี่นะครับ ยิง อ่านะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้ยิงยิงวืดไปหน่อยนะครับเพราะว่าน็อตเขาเป็นน็อตหัวบางนะครับผมโอเคอ่าแต่ว่าเป็นน็อตค่อนข้างแข็งแรงนะครับไม่ต้องกังวลมากชิ้นนี้ก็ดึงตรงๆได้เลยนะครับผมอ่าเป็นกิ๊บเหล็กนะครับไม่ต้องกลัวหักนะครับผม อ่าใกล้เสร็จแล้วนะครับอ่าแบ็คไลท์สองเออันนี้ดึงง่ายนะครับดึงมาตรงๆอีกเช่นกันนะครับเป็นกิ๊บเหล็กนะครับไม่ต้องกลัวหักนะครับโอเคทีนี้จุดที่หลายๆคนอาจจะงงว่าเอาออกยังไงจริงๆแล้วไม่ยากนะครับเป็นน็อตน็อตสองตัวนะครับน็อตสองตัวแล้วก็ไอตัวล็อกก็จะเป็นน็อตตัวเดียวนะครับเราก็ใช้ไขควงปกติเนี่ยยิงออกมาได้เลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ อ่าจะเป็นน็อตยาวนิดนึงนะครับอ่าให้จำไว้ให้ดีนะครับแต่ว่าน็อตของเขาอ่ะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะครับผมนี่นะฮะโอเค เวลาเราเอาออกมาแล้วปุ๊บชิ้นนี้ ให้วางไว้หน้าคอนโซลก่อนนะครับเพราะว่าชิ้นนี้จะโดนน้ำนานไม่ได้นะครับพอมาชิ้นนี้น็อตเขาจะอยู่ด้านในนะครับหนูอยู่ด้านในนะครับโอเค นี่ อ่ะน็อต อ่ะลักษณะน็อตเขาก็จะแตกต่างกันนะครับผมก็ดึงออกมาได้ตรงๆเลยนะครับผมอ่ะจุดที่อีกคนถามมาเยอะนะครับอ่ะ คือไฟส่องแผนที่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นน็อตน็อตพลาสติกแล้วกันพุกพลาสติกอ่ะอาจจะ ต้องใจเย็นๆในการเอาออกนิดนึงนะครับนี่นะฮะ ลักษณะของพุกเขาเป็นแบบนี้ นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้ใช้แรงเยอะน่ะมันจะเหมือนกับว่า มันจะเหมือนกับว่าขันขันพุกเข้าไปตลอดนะครับอ่าเราต้องเหมือนค่อยๆค่อยๆเบามือคลายออกมานะครับพุกก็ถึงจะออกมานะครับและ หลายๆคนไม่รู้ว่าเอาออกยังไงหลังจากนี้นะครับมันไม่มีมุมให้ดึงถูกต้องไหมนะครับให้หาตัวงัดกิ๊บตรงๆแบบเนี้ย แหย่เข้าไปตำแหน่งเดียวกับผมเลยนะอ่ะแหย่เข้าไปตำแหน่งนี้เลยนะสังเกตดูนะครับสังเกตดูนี่ตำแหน่งนี้นะครับจะเจอบริเวณที่เป็นกิ๊บเหล็กนะครับกิ๊บเหล็ก เนี่ย เห็นไหมนี่นี่นี่นะครับคือมันสามารถแหย่เข้าไปอย่างนี้ได้กดกดเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะออกเลยนะครับแล้วก็ปลดปลั๊กด้านหลังก็ออกมาแล้วง่ายๆนะครับง่ายๆโอเค ทีนี้เดี๋ยวหลายๆคนจะสงสัยว่าเอ๊ะ ไฟส่องแผนที่ทำไมยังไม่เอาออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราปลดผ้าหลังคา ถ้าเราเอาไฟส่องที่ออกครับผ้าหลังคามันจะถล่มลงมาครับเรานะครับให้เรากิ๊บออกก่อนนะครับกิ๊บก็จะมีสี่จุดหลักๆนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับผมเหมือนเดิมนะครับเครื่องมือหากินนะครับใช้ตัวงัดกิ๊บนะครับอ่างัดได้เลยนะครับงัดได้เลยนี่นะฮะเครื่องมือพร้อมนะครับจะได้เปรียบนะครับกิ๊บคุณจะไม่หักนะครับแต่ว่าอ่าต้องใช้แรงนิดนึงนะครับในการงัดกิ๊บออกมานะครับเราก็งัดออกมาสี่ตัวนะครับผม อ่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับอ่ะที่บอกว่า ให้เอานี้ออกสุดท้ายเพราะว่าเราจะล้างผ้าหลังคาไว้นะครับไม่ให้เขาถล่มใส่เรานะครับผมพอเราปลดออกแล้วเนี่ยปุ๊บนะครับอ่าผ้าหลังคาก็จะลงมาที่พื้นเลยนะครับผม อ่าแล้วเราก็เอาผ้าหลังคา ออกมาทำความสะอาดนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ย ในคลิปเนี่ย ฝนตกนะครับผมก็ยังไม่ทำความสะอาดผ้าหลังคานะครับแต่ว่าพอมาถึงขั้นตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนเกือบทุกจุดแล้วนะครับผมในส่วนของเทคนิคการทำความสะอาดผ้าหลังคากับโฟมก็เดี๋ยวขอยกยอดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็จะคาไว้แบบนี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ฝากลูกค้าติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอแล้วก็ TikTok ภูมิคา ซี เอส ไว้ด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปแนว D I Y อย่างนี้นานแล้วครับผมขอบคุณครับ